น้ำว้ามารอกินกล้วยนะคะ มายืนรอ ดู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 ปากดูปาก ดูปากน้ำว้าน้ำว้ามารอกินกล้วย กัดกินทีละลูกเลย กัดกินดีๆน่ะแม่งามใจอยากด้วยน่ะ กินดีๆ โอ้ย เฮ็ดเฮียเบิดอีหล่าไหม กินดีๆมาให้ กินดีๆห้ามให้ล่วง ป้อนกล้วยน้ำว้านะคะ ป้อนกล้วยป้อนกล้วย กัดกินทีละลูกละลูก <laughs> อ่ากัดกินทีละลูกดึงออกไปทีละอัน อ่าฉลาดแล้ว ฉลาดจัง กัดกินทีละอันเลย อ่าดึงดึงก็เป็น <laughs> กัดแล้วก็ดึง กัดแล้วก็ดึงปัด นั่น สีกเอาทีละหน่วย เก่งจังนะ อ้า เอา เฮ็ดยายหยังลูก เฮ็ดยายหยัง เอากินมาถึงแล้วน่ะน่ะเฮียแล้วเดมาถึงแล้ว เดี๋ยวแม่สิหยิบให้ดอก โอ้ยเฮ็ดยายเฮ็ดหยังก็ว่านี่เอ้า อย่าเฮ็ดเฮียแม่ลูก อืม อืม กินเทียละหน่วยเถอะ บุยโอ้ยเอี่ยม น้ำว้าอิ่มกล้วยเอี่ยมออก <laughs> น้ำว้าอิ่มกล้วยนะคะ อิ่มแล้วใช่ไหม พอแล้วหมดแล้วได้กินแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว น้ำว้ามารอกินกล้วยกับแม่นะคะ น้ำว้า เดินมารอกินกล้วยแม่เอากล้วยให้น้ำว้ากิน น้ำว้าอยากกินกล้วย อร่อยอร่อยใช่ไหมอร่อยอร่อยใช่ไหม น้องน้ำว้า แม่เรียกห้องง้อง้อง้อมาหาแม่เลยนะคะ อยากกินกล้วยนะคะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วหนึ่งหวี หมดแล้วหนึ่งหวี หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โบเบแล้วลูกโบเบแล้ว โบเบแล้วนะมาจ๋าโบเบโบเบ หมดเกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยงเลยเอ้ยอีหล่ากินเฮียไว้ กินเฮียไว้ หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วลูกสาว ของชอบน้ำว้านะคะ <laughs> หมดแล้ว หมดแล้วหนึ่งหวีกลับแล้ว ของชอบหนูค่ะแม่ น้ำว้าบอก